ผมก็อยากจะได้เรนเจอร์ตัวใหม่เอามารีวิวกับเขานะผมไม่อยากจะเกลือเลยมาโอ้โหเรียบร้อยแดนแจกใบเหลืองมาแต่ไกลเลยนะผมรอบ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด ไลน์ สองสอง เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าเจ้าตัวของ KSM นั่นเองครับผมซึ่งเป็นตัวแสงมืดใหม่ของเดือนนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ครับผมถ้าเราเอาไปทดสอบใช้งานจริงมันจะเก่งหรือเปล่า ผมก็อยากจะทดสอบเหมือนกันว่า ถ้าเราเล่นกับทีมที่มันมีเรนเจอร์ตัวดีๆ มันจะใช้งานเป็นยังไงกันบ้างครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้นี้ละกันเนื่องจากว่าตู้นี้ครับผมตัวของเจสสิก้าก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้งานอยู่มากๆในเดือนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวของบาองเมียวแบบนี้ผมผมรู้สึกว่าการใช้งานมันแอบจะ drop ลงไปนิดนึงผมผมก็เลยจะมาเปิดตู้บนละกัน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้เจ้าตัวของ KSM หรือว่าเจ้าตัวของเจสสิก้าผมในงบเพียงแค่ สามสิบ ตัวเท่านั้นผมไม่รู้ว่าในรอบนี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมอ่ะก็อย่างที่ผมได้บอกไปคลิปก่อนหน้านี้เลยนะว่าเจ้าตัวของ KSM ความน่าปั้นมันไม่ค่อยน่าปั้นสักเท่าไหร่สำหรับ ไอ ดี มือใหม่ถ้าข้ามได้ข้ามไปเลยนะผมส่วนตัวผมก็ต้องการรีวิวเฉยๆนะผมก็เลยจะเปิดตามล่าแล้วก็มารีวิวให้กับคนดูได้ดูนั่นเองโอ้โหตัวแรกของเราก็ได้เป็นมูนอัศวินเลยนะผมมาตัวแรกก็เป็นเรนเจอร์ตัวเกลือประจำตู้กาชาเลย เอาตรงๆเลยนะผมถ้าเป็นไปได้นะผมผมก็อยากจะแนะนำให้ ไอ ดี มือใหม่หรือว่าสายฟรีแบบทุกคนเลยนะผมแนะนำให้เก็บตั๋วกาชาไว้เก็บ ruby ไว้ไปรอเดือนหน้าจะดีกว่า เพราะว่าเดือนหน้าน่าจะมีกิจกรรม แล้วก็น่าจะมีอะไรเยอะแยะเลยนะผมที่มาให้เราเปิดนะผมแต่ว่าเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะให้เก็บไว้ก่อนนั่นเอง และที่สำคัญเลยนะผมในเดือนนี้ Ranger เท่าที่ผมดูแล้วนะผมความเก่งกาจมันอาจจะไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น มันเหมาะกับทีมที่แบบมีตัวรอบข้างดีๆอยู่แล้วนะผมแล้วก็ต้องการ Ranger ตัวเสริมทีมมากกว่านะผมก็เลยจะแนะนำให้เปิดสำหรับคนที่มี Ranger ครบเครื่องแล้ว Ranger ในเดือนนี้นะผมตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งของตัวชนใกล้นะผมแล้วก็เรื่อง damage ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรเลย หวังแค่ความสามารถในการ heal แล้วก็การ buff barrier เท่านั้นนะผมอ่ะส่วนความสามารถใหม่นะผมอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าจะได้ไหมตั้งแต่ที่เราพูดมานะผมเราไม่เห็นวี่แววของ Ranger ตัวใหม่ออกเลยสักตัวเดียวนะผมเท่าที่ผมเห็นก็ออกแต่ Ranger ตัวเกลือๆเยอะมากๆนะผมเท่าที่แบบผมเปิดมานะผมก็รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบหนึ่งที่ถือว่าเกลือหนักมากๆนะผมโอ้โหรอบนี้ได้เป็นกบ Ultra อ่ะห้าตัวสุดท้ายถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยไปเปิดกันที่ ไอ ดี ถัดๆไปแล้วกันเพราะว่าในรอบนี้ผมตั้งงบไว้ไม่ถึง หนึ่งพัน ตั๋วผมเพราะว่าถ้ามันเกินมากกว่านี้ผมเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะไม่มีตั๋วกาชาเปิดนั่นเองโอ้โหเรียบร้อย ไอ ดี นี้จบกันไปแล้วผมเดี๋ยวไปเปิดกันต่อละกันเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี นี้ละกันผมซึ่ง ไอ ดี นี้ก็น่าจะมีตั๋วอยู่ประมาณสามสิบใบเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้ของผมจะเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้เดี๋ยวผมจะมาปั้น max แล้วก็รีวิวกันให้ดูคร่าวๆเลยผมว่าตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนตัวที่ผมต้องการก็น่าจะเป็นเจ้าตัวของ KSM เป็นหลักนะผมส่วนตัวของเจสสิก้าถ้าได้มาก็อยากจะเอามารีวิวเหมือนกันเพราะว่า Ranger ตัวนี้มี damage ทะลุแล้วก็มีป่วนกระเด็นด้วยนะผมก็อยากจะเอามาเล่นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงมาเรามาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เจ้าตัวของ KSM หรือเปล่านะผมบอกกันเลยว่า Ranger ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่แบบโอ้โหก็น่าจะทำให้หลายๆคนผิดหวังอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าตั้งแต่ที่แสงมืดออกมานะผมไม่มีรอบไหนเลยนะผมที่เขาทำมาแบบแทบจะใช้งานไม่ได้ผมเอาตรงๆคือแต่ละรอบมันก็มีข้อดีตรงที่มันใช้งานได้ในบางโหมดผมแต่ว่าตัวนี้คือตัดทุก choice ไปเลยนะผมคือเอาตรงๆคือเอาไว้เล่น พี วี พี ก็ลำบากแล้วเอาไปเล่นด่านยากก็ยังลำบากอีกผมโอ้โหคือเป็นตัวที่แบบแทบจะใช้งานไม่ดีด้วยซ้ำแต่ว่าเท่าที่ผมเปิดมาผมก็อยากจะรู้ rate drop เหมือนกันว่ามันจะออกดีหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยลูกเสือเมอรี่มาแบบนี้ผมก็ไม่กล้าจะเปิดต่อแล้วผมอะอยากจะเช็ค rate drop กับตู้กาชาแต่ก็ไม่อยากจะเห็นแบบผมเกลือผมเอาตรงๆคือผมก็ไม่อยากจะเกลือแหละ ผมก็อยากจะได้ Ranger ตัวใหม่เอามารีวิวกับเขาผมไม่อยากจะเกลือเลยมาโอ้โหเรียบร้อยแดนแจกใบเหลืองมาแต่ไกลเลยนะผมรอบนี้คือเกลือไปแล้วนะผมทั้งลูกเสือเมอรี่ทั้งแดนผมโอ้โหเป็นแบบตัวเกลือแห่งวงการเกมเลยนะผมตอนนี้คือถ้ามันออกทหารยามไม้มาอีกผมน่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วผมว่ารอบนี้ผมไม่น่าจะเปิดได้โอ้โหเลดแรปเตอร์ซารี่ไม่ต่างอะไรกับตัวไอแดนเลยนะผมมาห้าตัวสุดท้ายถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อละกันเพราะว่า ในรอบนี้นะผมผมอยากจะเช็ค rate drop เฉยๆแล้วก็อยากจะเอามารีวิวด้วยว่าการใช้งานโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะผมถ้าไม่ได้ผมก็จะข้ามไปเลยโอ้โหเรียบร้อยฮันนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี นี้เลยละกันผมไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้ของผมจะมีงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะมีตั๋วกาชาเท่าไหร่อ่ะมีอยู่สามสิบใบผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดตามล่าเจ้าตัวของ KSM กันต่อเลยละกันว่าในรอบนี้ของเราจะเปิดได้เจ้าตัวนี้มาหรือเปล่าผมอ่ะถ้ามันหมดเยอะกว่านี้แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดแล้วผมเพราะว่าเรนเจอร์มันก็ไม่ได้เก่งผมถ้าเอาตรงๆคือมันเกินสองร้อยตัวปุ๊บผมหยุดเลยผมสำหรับคลิปนี้มาโอ้โหได้เป็นนักชิมไทเกอร์เรียบร้อยเลยผมประเดิมด้วยตัวแรกก็เกลือแล้วผมไอ้ทีนี้ไม่อยากจะพูดเลยผมสำหรับ rate การออกของตู้กาชาผมมันเกลือจริงๆผมอะสำหรับใครที่เปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้แล้วผมเปิดได้ในงบเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมโอ้โหลูกเสือเมอรี่มาอีกแล้วผมอะก็ตัวที่สองของคลิปนี้แล้วผมที่ผมเปิดได้เป็นตัวเกลือจริงๆนมเรนเจอร์ตัวนี้มาเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าจะได้ไหมตอนนี้ตั๋วกาชาของเราเริ่มจะลดลงไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วผมแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยแล้วก็ใกล้จะหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าผมตอนนี้ตั๋วกาชาเหลือทั้งหมดสิบห้าใบผมถ้าหมดจากนี้ไปผมก็ไม่น่าจะเปิดต่อแล้วแหละเพราะว่าถ้าตั๋วกาชาผมหมดแล้วผมก็จะหยุดแล้วผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้เปิดตามล่าแล้วโอ้โหเรียบร้อยที่เจมแวมไพร์มาเป็นธีมฮาโลวีนก็จริงแต่ว่ามันหลุดช่วงมาแล้วผมตอนนี้มาผมขอให้ได้ในเถอะเจ้าตัวของ KSM ผมเพราะว่าถ้าได้มาผมจะได้เรนเจอร์ตัวรีวิวนะผมมาผมอยากจะรีวิวเรนเจอร์ตัวนี้มากๆขอให้ได้เถอะโอ้โหเรียบร้อยถังโอ๊กมาห้าตัวสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วผมสำหรับเรนเจอร์ในรอบนี้ไม่ได้ผมก็ไม่ทนสุ่มต่อแล้วผมเพราะว่ายิ่งเปิดยิ่งเกลือผมอยากจะเก็บตั๋วกาชาไปรอแสงมืดประจำปีดีกว่าผมเพราะว่ามันน่าจะมีตัวดีๆมากกว่านี้เรียบร้อยไอดีนี้ก็จบไปแล้วผมได้เรนเจอร์เจ็ดดาวมาเต็มคลังเลยผมแล้วก็เป็นเรนเจอร์ตัวเกลือหมดเลยสำหรับเจ้าตัวของ KSM นะผมอันนี้ผมมาบอกไว้อีกนิดหน่อยละกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมถึงแม้ว่าจะได้ความสามารถใหม่นะผมที่เป็นความสามารถบาลหับมาแต่ว่าความสามารถนี้นะผมเท่าที่เราไปลองดูรีวิวมาแล้วก็ไปลองทดสอบมานะผมความสามารถนี้มันยังติดอยู่นะผมก็คือมันไม่สุดนั่นเองก็คือความสามารถถ้าเราไปใช้งานจริงนะผมมันเหมือนว่ามันยังกักอยู่มันใช้งานได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่แสดงผลผมประมาณนี้เลยนะผมก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมว่าก็คือมันอาจจะ damage อาจจะไม่ถึงไหมหรือว่าแบบความสามารถมันอาจจะไม่ support กับ Ranger ตัวนี้ไหมมันจะประมาณนี้นะผมก็คือถ้าให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันอาจจะใช้งานได้แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนั่นเองส่วนความสามารถหยุดห้าวิอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะผมว่า rate การติดมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดแทบจะทุกรอบด้วยแต่ว่า Ranger ตัวนี้เท่าที่ดูมันไม่มีทาง combo ด้วยไม่มีทางเสริมด้วยผมก็เลยมองโบเลยนะผมก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถมองข้ามได้เลยถึงแม้ว่าจะได้ความสามารถต้านห้าวิมาแต่ว่า Ranger มันไม่เก่งก็ ประมาณนี้เลยส่วนเกียร์เดือนนี้ถามว่าเปิดดีไหมถ้าส่วนตัวผมคิดว่าถ้าพอมี ruby อยู่แล้วก็อยากจะได้เกียร์แปดดาวดีๆเกียร์ในรอบนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันถ้าเป็นนาฬิกาทนทานเลี้ยวนาดกับหมวกคล่องตัวเลี้ยวนาดสองชิ้นนี้ผมว่าน่าสนมากๆแต่ว่าถ้าให้ผมพูดจากใจจริงเลยผมถ้าเปิดในรอบของเกียร์คริสต์มาสผมมันก็มีโอกาสที่จะออกเลี้ยวนาดเหมือนกันเราไปรอลุ้นในรอบนั้นจะดีกว่านะผมถึงแม้ว่าจะไม่มีเพิ่มโอกาสในรอบแบบนี้นะผมแต่มันก็มีโอกาสที่จะออกอยู่เหมือนกันแล้วก็ออกบ่อยด้วยนะผมสำหรับเกียร์เลี้ยวนาดรอบนี้ก็ถ้าข้ามได้ก็ข้ามไปเลยแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเปิดแนะนำเกียร์ช่องท้ายจะดีกว่าเพราะว่าสองชิ้นนี้ดีที่สุดในรอบนี้แล้วนะผมอ่ะชิ้นอื่นผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วแล้วก็ตู้กาชาก็ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะผมส่วนแพ็คอันนี้มีแพ็คมานะผมแล้วก็บอกเลยว่าแพ็คดีมากๆนะผมสำหรับคนที่อยากจะเติมแพ็กเกจนะผมนี่ก็จะมีหลายแพ็คมาให้เราเลือกเลยผมแนะนำนะผมสำหรับมือใหม่อยากจะได้เรนเจอร์เก่งๆนะผมก็จะแนะนำเป็นอาฮีบสุ่มรับเรนเจอร์ท่าแสงมืดยอดนิยมนะผมก็คือจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เจ้าตัวของยมทูตแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เจ้าตัวของมายากลนั่นเองซึ่งเรนเจอร์ในรอบนี้นะผมอ่ะเท่าที่ผมดูแล้วนะผมสี่ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็ใช้งานดีแทบจะทุกตัวด้วยได้มาตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถใช้งานได้แบบระยะยาวเลยนะผมอ่ะแต่ว่าบางตัวนะผมอาจจะเฉพาะลีกอย่างเช่นเจ้าตัวของมูลลดน้ำหนักนะผมถ้าไม่ใช่ลีกระดับสูงเขาจะไม่เปิดตามล่ากันนะผมก็แนะนำว่าให้เติมได้แล้วก็ตัวที่ผมแนะนำหลักๆก็จะมีอยู่สามตัวก็คือโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมที่เราจะได้เรนเจอร์ตัวเก่งๆแล้วก็เอามาใช้งานได้แล้วก็โอกาสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เป็นเรนเจอร์ตัวกันบินนั่นเองก็ถือว่าแพ็คนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะผมจะเป็นแพ็คเกียร์เองแพ็คนี้ผมว่ามองข้ามไม่ได้เลยนะผมเพราะว่ามันมีเกียร์ดีๆที่เป็นเกียร์ในรอบของเกียร์คริสต์มาสแล้วก็เกียร์ทางด้านของฤดูร้อนมาด้วยนะผมซึ่งตู้นี้นะผมเกียร์ที่ผมมองว่ามันใช้งานไม่ได้เลยนะผมก็จะเป็นเจ้าตัวของแว่นดำน้ำนะผมนอกเหนือจากนั้นคือใช้งานดีหมดเลยโดยเฉพาะทางด้านของที่ประดับต้นไม้คริสต์มาสกับคันธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์สองชิ้นนี้ถือว่าดีมากๆยิ่งถ้าได้เป็นห่วงยางหน้าร้อนมาอีกบอกเลยว่า ไอ ดี นั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะผมอ่ะและที่สำคัญเลยถ้าอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้อีกนะผมผมขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีแล้วนะผมทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจเลยนะผมตั้งแต่ที่ผมพูดมาคือรับเติมหมดเลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะจัดหรือว่าอยากจะเติมแพ็คไหนเป็นพิเศษนะผมก็สามารถทักแชทเข้าไปแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมบอกเลยว่าราคาประหยัดมากๆนะผมอ่ะและที่สำคัญเลยสำหรับใครที่ใช้งานแอป UgPhone อยู่นะผมที่เป็นแอปจำลองโปรแกรมในโทรศัพท์มือถือนะผมเหมือนเราใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะผมอยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าจัดแพ็กเกจรายปีก็ไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เหมือนกันนะผมบอกกันเลยว่า rate ราคาประหยัดมากๆแล้วก็ถูกปลอดภัยแน่นอนนะผมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description หรือว่าใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ